ครับ ก็เป็นการฝึก การใช้มือขวา การเล่น picking นะครับ ผมจะฝึกในการใช้สองคอร์ดคือ คอร์ด D major เซเว่น แล้วก็คอร์ด E minor นะครับ คอร์ดละสองห้องนะครับ ห้องหนึ่งก็มีสี่จังหวะ สองห้องก็เป็นแปดจังหวะ แต่เราจะนับแบบนี้ one and two and three and four and one and two and three and four นี่คือหนึ่งนี่คือสองห้องนะครับ one and two and three and four and นี่คือหนึ่งห้อง one and two and three and four and หนึ่งห้องนะครับสองห้องก็เป็น one and two and three and four and one and two and three and four and นะครับผมข้อต่อไปก็เป็น E minor one and two and three and four and one and two and three and four and ครับคอร์ดละสองห้องฮะ ส่วนคอร์ด D major เซเว่นเกิดยังไง ก็เอานิ้วชี้ทาบที่สายสามสายสองสายหนึ่งในเฟสที่สอง สายสามสายสองสายหนึ่ง นะครับกดลงไปแน่นๆโดยใช้นิ้วโป้งช่วยช่วยบีบ กดลงไปให้แน่นๆให้เรารู้สึกว่าเราได้สัมผัส เราได้ทาบทั้งสามสายได้สนิท คอร์ดนี้เสียงเสียงโน้ตหลักจะอยู่ที่สายสี่สายเปล่า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับผม สายสี่ก็คือนิ้วโป้งดีดลงนะครับ เนี่ย นะครับเป็นการดีดลงแบบเฉียวๆให้น้ำหนักเสียงกำลังดี ส่วนนิ้วชี้ก็สายสาม ใช้ปลายนิ้วสัมผัส สายสองก็ใช้นิ้วกลาง แต่เอาเบาไม่ต้องไม่ต้องแรงมากครับให้เสียงมันมันฟังแล้ว มีน้ำหนักกำลังดี ส่วนสายหนึ่งก็นิ้วนาง ครับผม โป้งชี้กลางนางครับ one and two and three and four and one and two and three and four and อ่ะก็จบไปแล้วนะคอร์ด D major เซเว่น สองห้องคอร์ดต่อไปก็ E minor ก็ เอานิ้วกลาง กดที่สายสี่ เฟสที่สอง เส้นเดียว สายสี่ นิ้วกลางกดที่สายสี่เฟสที่สอง ก็ดีด สี่ สาม สอง หนึ่ง ดีดเหมือนตำแหน่งมือขวานี่ดีดเหมือนตำแหน่งตอนตอนที่จับคอร์ด D major seven เลย สี่ สาม สอง หนึ่ง one and two and three and four and one and two and three and four and เดี๋ยวผมจะลองเอาสองคอร์ดเนี่ยมาต่อกัน one and two and three and four and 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 ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นการฝึกมือขวานะครับผม การดีดต้องระยะแต่ละโน้ตจะต้องสม่ำเสมอกัน one and two and three and four and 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 one ประมาณนี้ครับ มันก็การฝึกนี่มันจะไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันเป็นคอร์ดสองคอร์ดที่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเสียงที่ออกมามันจะทำให้เราเพลินกับการฝึกนะครับผม ก็ลองฝึกกันดูนะครับผม สวัสดีครับ